แล้วเปิดผิดด้านเหรอ เดี๋ยวก่อน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีช พินิจนะครับ กับรายการที่จะรีวิวไปทั่วทีปลองไปทั่วแดน รีวิวทั่วทีปทั่วแดนครับสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ทางช่องเนี่ยมีวิดีโออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพียงแค่คุณกด Subscribe ไว้ได้เลยครับ และวันนี้ครับเราจะมารีวิวนี่เลยครับที่กดยาสีฟันของยี่ห้อ ecoco ครับ ตัวนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาในการบีบยาสีฟันของคุณให้หมดเกลี้ยงนะครับทำให้การบีบยาสีฟันของคุณนั้นเป็นเรื่องง่ายครับ ตัวนี้เป็นแบบติดผนังนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ไฟฟ้าด้วยครับ ตัวนี้นะครับราคาเนี่ยจะเริ่มต้นที่100 กว่าบาทขึ้นไปเลยนะครับ มีหลากหลายราคามากเลยนะครับ ถ้ายังไงก็ลองเลือกดูหลายๆร้านนะครับ ลองเปรียบเทียบราคาดูได้เลยครับ ตัวนี้เราได้มาจาก Shopee นะครับ ในราคาประมาณ200 กว่าบาทนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ มาแกะกันดูดีกว่าครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับมา ตัวนี้จะเป็นสินค้ามาจากประเทศจีนนะครับ มาแกะออกมาแล้วก็จะมีตัวนี้ จะเป็นเหมือนแผ่นใสๆครับ จะมีเป็นสกอตเทปเหนียวๆไว้อยู่ข้างหลังเนี้ย เราก็ลอกตรงนี้เราก็ไปติดกับผนังนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือ เป็นภาษาจีนกับ QR code อยู่ด้านหลัง คู่มือมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ คู่มือ ก็เป็นแบบ รูปภาพนะ ก็ดูไม่ได้ยากเท่าไหร่ ถ้าสำหรับใครไม่รู้ภาษาจีนเงี้ยก็ดูรูปภาพก็ได้ แต่มีแต่ภาษาจีนอย่างเดียวเลยไม่มีภาษาอื่นเลยอะ แล้วก็นี่เลยครับ โอ้ ถุงพลาสติก ไม่ใช่สิ นี่ตัวเครื่อง แล้วเปิดผิดด้านเหรอ เดี๋ยวก่อน เราต้องเปิดด้านนี้หรือเปล่า เพราะว่าฟองน้ำมันอยู่ตรงนี้ เราก็เปิดถูกนะเราก็ว่าเราก็เปิดถูกนะ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมี เป็นพลาสติก แข็งนะครับ ก็จะมีตรงนี้เป็นช่องไว้ กดยาสีฟันนะครับ2หัว รุ่นนี้จะเป็นแบบ2หัว แล้วก็มีช่องตรงนี้เอาไว้เสียบแปรงสีฟันนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นแก้วน้ำ1ใบ ด้านล่างอีก1ใบ อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฝั่งนี้อีก1ใบ ด้านล่างนี้อีก1ใบ เป็นแก้วทั้งหมด4ใบนั่นเองผมให้มาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องไว้ใส่ของกระจุกกระจิกเล็กน้อย พวกแบบมีดโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ย ที่กวาดลิ้นที่แปรงลิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้นะครับ สำหรับวิธีล้างทำความสะอาดนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถยกมาได้แบบนี้เลยนี่ถอดมาแบบนี้แล้วก็ใช้น้ำเปล่านะครับล้างบริเวณตรงหัวตรงนี้แล้วก็เสียบกลับเข้าไป ก็จะใช้งานได้ปกติเลยครับ มาลองเอายาสีฟันใส่ดูดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับนี่เราก็เตรียมยาสีฟันมาไว้แล้วนะครับเราใช้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็หมุนฝาออกนะครับ แล้วก็เอายาสีฟันเนี่ยเสียบลงไปที่จุกยางข้างบนตรงนี้ แบบนี้ นี่เลยแค่นี้เลยนะครับ จะสังเกตว่ายังไงรู้ไหม ตัวนี้ รูจะค่อนข้างเล็กนะครับถ้าเราใช้เป็นยาสีฟันที่หัวใหญ่แบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูหัวใหญ่แบบนี้ มันจะเสียบไม่ได้อะ แนะนำให้เป็นหัวเล็กดีกว่าจะโอเคกว่านะ มันถึงจะเสียบได้นะครับ วิธีใช้นะครับก็ง่ายๆเลยครับแค่นำแปรงสีฟันนะครับอันนี้ขอเอียงหน่อยนะครับมองไม่เห็น ดันเข้าไปตรงนี้สุดเลยนะครับ นี่ เห็นไหม ยาสีฟันเราก็จะออกมาแบบนี้เลยง่ายมากเลยนะครับแล้วก็คุ้มค่าด้วยนะครับรับรองยาสีฟันเนี่ยหมดเกลี้ยงหลอดแน่นอนครับวิธีติดตั้งนะครับเราก็ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนได้เลยครับนี่ เช็ดให้ตรงนี้ให้สะอาดนะเอาให้แห้ง อย่าให้มันมีคราบฝุ่นนะครับ หลังจากเช็ดให้แห้งแล้วนะครับก็ลอกแผ่นกาวด้านหลังออกแบบนี้นะครับ หลังจากเราลอกสกอตเทปออกมาแล้วนะครับแล้วก็ มาคำนวณนะครับที่เราจะติดอย่างนี้ใช่ไหม ตัวนี้หูเหนียวอยู่นะเนี่ย อันนี้เอาเข้ามุมตรงนี้แล้วกันจะได้เหลือพื้นที่ แล้วก็แปะลงไปเลยนะครับแล้วก็เอา รูดรูดรูดให้ฟองอากาศมันไม่มีนะครับติดเข้าไป ติดตั้งง่ายมากไม่ต้องเจาะผนังเลยเนี่ยเห็นไหม ค่อยๆรูดไปเนี่ยเห็นปะไม่ให้มันมีฟองอากาศ ก็รูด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 ไปเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็เอาตัวเครื่องเนี่ยนะครับมาเสียบไว้ที่นี่เลยนะครับสังเกตดูมันจะมีตรงเนี้ยใช่ปะ เราก็เอาลงร่องตรงนี้เลย เรียบร้อย เห็นไหม เสร็จแล้ว หลังจากที่ดูเรารีวิวแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับตอบโจทย์ของเพื่อนๆหรือเปล่าสำหรับเรานะเราว่ามันตอบโจทย์มากเลยอ่ะเพราะว่าคนที่บ้านเนี่ยบีบยาสีฟันกันแบบเละเทะมากเลยนะครับถ้าสำหรับใครที่ตอบโจทย์เนี่ยก็ไปสั่งซื้อแล้วก็ไปเปรียบเทียบราคาดูได้เลยนะครับส่วนถ้า ใครเนี่ยที่ยังคิดว่าเอ๊ะมันยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ข้างล่างนี้นะครับจริงๆที่กดยาสีฟันอัตโนมัติเนี่ยนะครับมีหลากหลายยี่ห้อแล้วก็หลากหลายราคามากเลยนะครับถ้ายังไงเพื่อนๆเนี่ยลองเปรียบเทียบคุณสมบัติแล้วก็ราคาดูก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวที่กดยาสีฟันอัตโนมัติของยี่ห้อ ecoco นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโออื่นๆของเราอีกนะครับสำหรับ EP หน้านะครับ เราจะไปรีวิวทั่วทีปทั่วแดนอะไรอีกนั้น ต้องติดตามชมนะครับ ไปแล้วครับ เก็บของก่อน อุ้ยให้แก้วมาคุ้มมากเลยอ่ะ ให้มั้ง4ใบ นี่ อันนี้ก็เก็บงี้ ปุ๊บ ปุ๊บ คุ้มอยู่นะ